หลายครั้งนะครับเราหลงลืมแล้วก็ไม่ใส่ใจอากาศที่อยู่รอบตัวเรา น่าจะเป็นเพราะว่าเรามองไม่เห็นมัน ยิ่งช่วงนี้นะครับที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอย่างต่อเนื่องทำให้เราเนี่ยต้องหันกลับมาสนใจคุณภาพอากาศภายในบ้านของเรามากขึ้นนะครับ และล่าสุดกับเทคโนโลยีนะครับที่ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสนะครับได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมนวัตกรรมเหล่านี้ที่บูธของ daikin กันครับ
ซึ่งเทคโนโลยีที่ว่านี้นะครับมีชื่อว่าเทคโนโลยีสตรีมเมอร์ครับสามารถจัดการไวรัสโควิดทั้งสายพันธุ์ใหม่แล้วก็สายพันธุ์โอมิครอนได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยยับยั้งเชื้อโรคนะครับสารก่อภูมิแพ้และก๊าซอันตรายอีกมากกว่า หกสิบ ชนิดด้วยกัน โดยการปล่อยประจุพลาสมาด้วยอิเล็กตรอนความเร็วสูงในเครื่องปรับอากาศ โดยพลังการยับยั้งมลภาวะต่างๆ เทียบเท่ากับความร้อนสูงถึง หนึ่งแสน องศาเซลเซียสเป็นตัวเลขที่เปรียบเทียบว่ามันจะสามารถยับยั้งเชื้อโรคต่างๆได้อย่างแน่นอนเลย ผลการทดสอบนี้ครับผ่านการทดสอบจากทั้งสถาบันและมหาวิทยาลัยชั้นนำในไทยและญี่ปุ่นนะครับ และ daikin เองนะครับใช้เชื้อไวรัสที่กำลังแพร่กระจายอยู่ในไทยมาเป็นการทดสอบครับ จึงเป็นผลให้การจำลองสถานการณ์นะครับตรงกับความจริงที่เกิดขึ้นในไทยมากที่สุดครับ
โดย Steamer Technology นะครับมีในเครื่องปรับอากาศ Daikin Steamer Series หลาย ๆ รุ่นนะครับ นั่นก็คือ
เอฟ ที เค แซด วี และ เอฟ ที เค เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ และเครื่องปรับอากาศ Daikin Steamer ทุกรุ่น โดยจุดเด่นของเครื่องปรับอากาศ Daikin Steamer Series นะครับ นอกเหนือจากจะมี Steamer Technology ที่ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัส ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลิ่นไม่พึงประสงค์แล้ว ยังมี Self Hygiene Booster นะครับ หรือว่าระบบทำความสะอาดตัวเอง และเป่าลมฆ่าเชื้ออัตโนมัติแม้ว่าเครื่องจะปิดอยู่ เพื่อช่วยให้รู้สึกสะอาดและก็ปลอดภัยนั่นเองมาพร้อม Intelligent Eye นะครับ ระบบตาอัจฉริยะ เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่จะช่วยประหยัดพลังงาน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเย็นสบายอีกด้วย นอกจาก Steamer Series นะครับ ที่ช่วยยับยั้งเรื่องของไวรัส ยังมี Smart Series นะครับ ที่มีจุดเด่นเรื่องของความสบาย แล้วก็การไร้กลิ่นอับอีกด้วย
คุณจะรู้สึกสบายกายทุกครั้งนะครับที่อยู่ในห้องด้วยระบบตาอัจฉริยะ Intelligent Eye จับการเคลื่อนไหวภายในห้องนะครับ พร้อมปรับอุณหภูมิสูงขึ้น สอง องศา เมื่อตรวจไม่พบคนใช้งานนาน ยี่สิบ นาทีนะครับ ช่วยประหยัดพลังงานได้เป็นอย่างดี และ Humidity Sensor ที่ตรวจจับความชื้นภายในห้องนะครับ ไม่ทำให้เกิดหยดน้ำเมื่อเครื่องเนี่ยเร่งทำความเย็นนั่นเอง และสุดท้ายนะครับ Mold Proof นะครับที่จะเป่าลมหลังปิดเครื่องให้ภายในเครื่องเนี่ยปราศจากกลิ่นอับกวนใจ และอีกหนึ่งซีรีส์นะครับนั่นก็คือ Super Cool Series ชูจุดเด่นด้านความเย็นเร็วเย็นไว พักผ่อนได้ทันใจนะครับ แถมส่งลมเย็นได้ไกลด้วยดีไซน์หน้ากากโคนดะพาเนลนะครับ ให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศดีๆ happy ได้ทุกมุมห้องเลยทีเดียว ซึ่งเครื่องปรับอากาศ daikin ทุกซีรีส์นะครับยังมี Air Quality Filter แผ่นกรองฝุ่นละเอียดนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วยยับยั้งกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ สารก่อภูมิแพ้ ไวรัส และแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Enzyme Blue ครับ
และพิเศษสุดๆนะครับกับโปรโมชั่นรับหน้าร้อนจาก daikin นะครับกับ Daikin Summer Big Deal นะครับรับส่วนลดสูงสุดถึง แปดพัน บาทนะครับพร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน
และการยืดอายุประกันอะไหล่นะครับ เพิ่มอีก หนึ่ง ปี
โปรโมชั่นนี้นะครับมีตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามได้ที่ร้านผู้จำหน่ายใกล้บ้านเพื่อนๆเลยครับ หรือว่าที่ช็อป daikin ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแคปชั่นนี้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปได้เลย เลือกที่สุดของแอร์ เลือก daikin แบรนด์ญี่ปุ่นตัวจริงระดับโลก ที่มอบทั้งความเย็นสบายและอากาศสะอาดให้กับทุกๆบ้าน พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ ครั้งหน้านะครับผมจะพาไปชมสินค้าหรือว่าเทคโนโลยีเกี่ยวกับบ้านอะไรอีก ติดตามชมกันต่อไปครับ